บทความเรื่องชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เขาบอกว่าโลกเรานั้นเป็นโรงละครฉากหนึ่ง ให้มนุษย์เกิดมาแสดงบทบาทละครของแต่ละคน สุรพลนั้นเป็นเด็กจรจัด อาศัยอยู่ใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้าอยู่หลายปี เขาเติบโตในกองขยะ สุรพลเป็นลูกของท่านขุน แม่เป็นเมียน้อยคนที่สาม สุรพลอาศัยอยู่กับยาย จนกระทั่งอายุได้6 ขวบ ก็ไปอยู่กับแม่ แล้วก็พ่อเลี้ยงที่กรุงเทพ เมื่อแม่กับพ่อเลี้ยงถึงแก่กรรมแล้ว ก็หนีออกจากบ้าน ไปใช้ชีวิตเป็นเด็กเร่ร่อน อยู่แถวสะพานพระพุทธยอดฟ้า และวัดต่างๆแถวนั้น ที่เชิงสะพานพุทธ เมื่อสมัยก่อนนั้น มีสามล้อรับจ้างข้ามไปมา แต่สะพานนั้นก็ชันเกินกว่าที่คนถีบสามล้อจะพารถขึ้นไปได้ ต้องอาศัยให้เด็กๆแถวนั้น ช่วยเข็นขึ้นไป คนขี่สามล้อก็โยนเหรียญ5 สตางค์ให้กับเด็กเข็นรถ มันเป็นค่าข้าวของพวกเขา สุรพลนั้นใช้ริมถนนเป็นบ้าน นอนบนทางเท้าบ้าง ในดงขยะบ้าง บางครั้งก็นอนในหัวเรือเอี้ยมจุน ซึ่งจอดที่คลองตลาดบ้านสมเด็จ ในหน้าหนาวนั้น อากาศก็เย็นมาก เขาต้องขุดทรายลึกๆ แล้วก็นอนในหลุมทรายนั้น บางครั้งก็มีสุนัขมานอนด้วย เด็กชายก็นอนกอดสุนัขเป็นเพื่อน หลายปีหลังจากนั้น เขาก็บอกว่า ถ้าผมไม่ได้หมา ผมก็คงจะตายไปแล้ว หมามันก็รักผม กลางคืนหน้าหนาว กอดกันมันอุ่นกว่า กอดกับคนซะด้วยซ้ำ สุรพลอายุ8 ขวบ เมื่อสงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้น คืนหนึ่งด้วยความเหนื่อยล้า เกินกว่าที่จะหาที่นอนที่อื่นแล้ว เขาก็นอนในโลงศพ ในโกดังผี วัดพิชิตญาตินั่นเอง เขาหลับเป็นตายเพราะว่าความเพลีย ตื่นขึ้นมาเมื่อแสงแดดแยงลงมา เขานึกว่าตกนรก เพราะว่าเจ็บไปทั้งแผ่นหลัง เขาถูกฝูงมดแดงกัดตอนที่นอนหลับอยู่ เขามองขึ้นไปเบื้องบน แสงแดดส่องสะท้อนหลังคาสังกะสี เข้ามาที่เขา แล้วทันใดนั้น เขาก็ได้คิดว่า ภายในที่มืดมิดอย่างโกดังผี แสงแดดก็ยังอุตส่าห์ส่องเข้ามาถึงได้ ถ้าอย่างนั้นชีวิตที่แสนมืดมน ก็ต้องสว่างได้เช่นกัน ทุกเช้าสุรพลเห็นเหล่านักเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบ โรงเรียนบ้านสมเด็จ เดินไปที่โรงเรียน เด็กเหล่านั้นแต่งเครื่องแบบนักเรียน แล้วก็ถือกระเป๋า ดูโก้เอามากๆ เขาอยากจะเป็นเด็กนักเรียนแบบนั้นบ้างจัง เขาอยากอ่านหนังสือให้ออกบ้าง แต่คนอย่างเขา จะเข้าโรงเรียนได้อย่างไร ในเมื่อตัวเขาต้องหากินต่อชีวิตไปวันๆ เขาคงไม่มีโอกาสเข้าโรงเรียนได้ แล้วเขาก็เริ่มเรียนหนังสือ ด้วยตัวเองเลย โดยวิธีของเขานั้น เขาถามเด็กนักเรียนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยการชี้ที่ป้ายต่างๆ เช่นป้ายถนนจันเพชร ถามนักเรียนไปว่า ป้ายนี้อ่านว่าอะไร เมื่อนักเรียนบอกไปแล้ว เขาก็จดจำมันทั้งดุ้นเลย ตัวหนังสือหน้าตาอย่างนี้ อ่านว่าถนนจันเพชร สุรพลได้พยายามจดจำคำต่างๆ โดยไม่รู้จักพยัญชนะสักตัว คำศัพท์หน้าตาแบบนี้ออกเสียงว่าช้าง คำศัพท์หน้าตาอย่างนั้นออกเสียงว่าหนู ต่อมาก็เริ่มแยกแยะตัวพยัญชนะของตัวกอไก่ มีหน้าตาไม่มีหัว แบบนี้นี่เอง ถ้าหัวอยู่ข้างในก็คือถอถุง ถ้าหัวอยู่ข้างนอกก็คือพอสำเภา จำไปทีละพยัญชนะ ทีละคำ เป็นตัวตัวไป โดยไม่รู้วิธีผสมพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์เลย นักเรียนในโรงเรียนแถวนั้น เห็นสุรพลอยากเรียนจริงๆ ก็ยกตำราแบบเรียนเร็วให้กับเขา ได้ใช้ฝึกฝน สุรพลนั้นก็พยายามอ่านไปทีละตัว หลังจากนั้น ราว2 ปีผ่านไป เขาก็เริ่มอ่านได้ หลังจากนั้นเขาก็อ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า เก็บเศษหนังสือพิมพ์มาอ่านบ้าง อ่านป้ายร้านค้าต่างๆบ้าง สุรพลชอบถามคนที่เดินไปเดินมาว่า คำนี้อ่านว่าอะไร แต่เขาก็ต้องประหลาดใจ ที่พบว่าคนจำนวนมากรอบตัวเขา ไม่รู้หนังสือ วันหนึ่งสุรพลพบกับคนแก่คนหนึ่ง ที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ ชายคนนั้นใช้แว่นขยาย อ่านอย่างยากลำบาก สุรพลก็บอกคนแก่ไปว่า เขาจะรับจ้างอ่านหนังสือให้ฟัง ชั่วโมงละสตางค์เดียว โดยมีข้อแม้ว่า ถ้าคำไหนที่ผมไม่รู้ คุณลุงก็ต้องช่วยสอนผมด้วย ชายแก่ก็ตกลง ด้วยวิธีนี้ เขาจึงได้อ่านหนังสือมากมาย เช่นรามเกียรติ์ พระอภัยมณี มหาภารตยุทธ สามก๊ก ฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน ช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพ ในปีพ.ศ. 2485 สุรพลก็หารายได้พิเศษรับจ้างพายเรือ ส่งผู้คนแล้วก็ขายของไปด้วย หลังจากนั้นเขาก็ติดตามพระครู คุณรสสิริขันธ์เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมาจำพรรษาที่วัด มหาพฤกธาราม ไปบวชเณรที่วัดชุมพลสุทธาวาส แล้วเขาก็ได้เรียนต่อที่สุรินทร์ จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อนสิ้นสงครามโลกนั้นเขาได้กลับมาที่กรุงเทพ แล้วอาศัยอยู่ที่วัดมหาพฤกธาราม ช่วยแม่ค้าขายขนม และน้ำแข็งใส ใส่น้ำหวาน บางวันก็มีกิน แต่บางวันก็อด ทำงานทุกชนิดโดยไม่เกี่ยงงาน จนในที่สุดก็ได้งานที่โรงละครย่านเวิ้งนาครเกษม กวาดขยะที่โรงละครล้างห้องส้วมก็ทำ ชีวิตในโรงละครนั้น เปิดโอกาสให้เขาได้รู้จักกับนักแต่งเพลงนักประพันธ์และดาราละครหลายคน เขาเรียนรู้ทุกอย่างจากทุกคนที่เขาพบ เป็นอีกครั้งที่เขาเริ่มเรียนสิ่งที่เขาไม่รู้ ครั้งนี้ก็คือวิชาการประพันธ์ เรียนจากนักประพันธ์ระพีพรกับอิงออน ระพีพรนั้นเขียนหนังสือได้หลายด้าน ทั้งเรื่องสั้นนวนิยายบทละคร และยังเป็นนักหนังสือพิมพ์อีกด้วย ส่วนอิงออนนั้นก็เป็นนักประพันธ์เจ้าของฉายาปากกาจุ่มน้ำผึ้ง มีผลงานมาแล้วมากมาย สุรพลเริ่มเขียนหนังสือจนงานของเขาได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสาร และหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เช่นแสนสุขรายสัปดาห์ เพลินจิตรายวัน ชาติไทยวันอาทิตย์ เช้ากรุงเป็นต้น แต่งานเขียนหนังสือไม่ใช่ปลายทางความฝันของเขา เขาค้นพบว่า ตัวตนที่แท้จริงของเขานั้น คือนักแต่งเพลงต่างหาก สุรพลชอบฟังเพลงเอามากๆแล้วก็ยังชอบวิเคราะห์อีกด้วยว่าเพลงนั้นดีอย่างไร อะไรที่ทำให้มันไพเราะ มันมีจุดเด่นตรงไหน ทำไมมันถึงติดหู ทำไมมันถึงทำให้เราฟังแล้ว รู้สึกว่ามันติดคาใจ เขาพบว่าเพลงที่ประสบความสำเร็จนั้น คือเพลงที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกเข้าไปในเพลงได้ เขาเรียนจากคนรอบตัวแบบครูพักลักจำ ครูของเขาจึงมีนับไม่ถ้วน วันหนึ่งเมื่ออายุ 21 เขาได้ยินว่าละครที่กำลังแสดงอยู่นั้น ยังขาดคำร้อง เขาจึงขอแต่งเพลงนั้น มันก็เลยกลายเป็นเพลงที่ชื่อว่า ลาแล้วแก้วตา เป็นเพลงแรกในชีวิตของเขา ได้เปิดประตูสู่วงการเพลง โดยการสนับสนุนของครูสไลไกลเลิศ สุรพลได้แต่งเพลงทิ้งไว้จำนวนมาก วันหนึ่งขณะที่ยืนรอรถราง เสียงเพลงเพลงหนึ่งก็ลอยมากระทบโสต เพลงนั้นอ่อนหวานไพเราะ คนที่ยืนข้างเขาก็เอ่ยว่าเพลงนี้แต่งได้ดีเหลือเกิน ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็เป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาเอง มีคนนำเพลงที่เขาแต่งไว้ไปใช้งาน แล้วก็รับเครดิต เมื่อนั้นเขาจึงรู้ได้ว่าเขาควรที่จะเดินตามทางของเขาเอง เขาควรที่จะยืนหยัดเป็นนักแต่งเพลงด้วยตัวเองได้แล้ว ชะตาก็ถูกกำหนดด้วยตัวเอง ประสบการณ์ชีวิตอันหนักหน่วงในวัยเด็ก ได้กลายเป็นปุ๋ย ที่ทำให้เพลงของเขางอกงาม อารมณ์ความรู้สึกทุกรูปแบบที่เขาประสบมาโดยตรง เป็นฐานให้ตัวโน้ตแต่ละตัวได้เต้นระบำ สุรพลได้ประพันธ์เพลงตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ไม่เคยหยุดเลย เพลงของเขาได้กลายเป็นที่คุ้นหูของประชาชน นักร้องจำนวนมาก ก็ขับกล่อมเพลงของเขา เช่นลาแล้วแก้วตา ในโลกแห่งความฝัน ใครหนอ ฟ้ามิอาจกั้น ยามรัก แม่เนื้ออุ่น อยากลืมกลับจำนับไม่ถ้วน เขาไม่เคยกลัวความไม่แน่นอนของอนาคต เพราะว่าเขานั้นได้ผ่านจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตไปแล้ว ดังนั้นที่เหลือก็คือโบนัส นานปีหลังจากนั้น เขาก็ได้บอกว่า โลกเรานั้นเป็นโรงละครฉากหนึ่ง ให้มนุษย์เกิดมาแสดงบทบาท บทบาทของแต่ละคนนั้นจะถูกกำหนดโดยตัวของคนคนนั้นเอง และการเล่นบทบาทนั้นได้ดี หรือไม่ดีนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามดิ้นรน สู่ความฝัน ไม่งอมืองอเท้า รอรับชะตากรรมที่ชาติกำเนิดกำหนดให้ สุรพลนั้นแสดงให้โลกได้เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างคนรักสนุกกับคนที่รักดี ระหว่างปลาที่ว่ายตามกระแสน้ำกับปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำ มีแต่ปลาที่ว่ายทวนน้ำเท่านั้นจึงจะสามารถกำหนดชีวิตของตนเองได้ โดยมีความรู้เป็นคลีบ มีความพยายามเป็นหาง รวมกันแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ว่ายไปถึงปลายฝัน ชีวิตก็คือการเรียนรู้ เรียนสิ่งที่ตนไม่รู้ เรียนรู้ให้ไกลกว่าสิ่งที่รู้ ไม่หวาดหวั่นต่อความมืด เพราะในที่มืดมิดที่สุดนั้น ก็ยังสามารถมีแสงสว่าง ที่สาดส่องเข้ามาได้ บทความดีๆจากหนังสือ ชีวิตเป็นเรื่องชั่วคราว